And action.
บอกอย่างหนึ่งหนูสวยซ้าย
เดี๋ยวเจ็ดโมงครึ่งเราจะไปหน้าเซตกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ
อือหือ อ๋อ perfect อ่ะ
ตอนนี้กำลังเซิร์งอยู่ โอ้ my god สังเวยไง Yami มันต้องเป็นเลือดไง
ใครยังเติมหน้าอยู่เนี่ยแปดโมงแล้ว
สวยไหมแก้ม ความลับคือ ใช้ palette eye shadow ในการทาแก้ม
ดีค่ะดี
ดีมากค่ะ ใช้คนละสีเพราะว่า undertone คนละอันกันของหนูเป็นสปริงแล้วใช้สีเบอร์สอง
หนูที่จริงหนู Dark Winter แต่หนูหยิบ Autumn หรืออะไรสักอย่างหนึ่งมาใช้เพราะว่าหนูชอบสีมัน
ใหญ่มากนะ เขาบอกเป็นหน้าหนูอะ
ไม่ให้เข้าค่ะ หนูไม่ให้เข้าเหรอนะ
อร่อยมาก หนูชอบกินหมึกกรุบค่ะ
เชื่อแล้วหนูก็ชอบแอร์เฮาส์ชานมอร่อยมาก
หมึกกรุบหมึกกรุบ
แต่ว่ามันแบกของแทนของวงอื่นด้วยไง
ซ้อมแล้วก็มางานใหญ่แล้วก็มันมันติดกันใช่ มันมันเลยไม่ไหว
เรียกว่า
เขาระเบิด
เต้นไหวไหม
ต้องไหว ไม่มีคำว่าไม่ไหว
บ้างสูงก่อน ครับครับแป๊บนึงสูงเลยพี่
คนที่เล็บสวยที่สุดในวันนี้คือหนูค่ะ
ใส่มันเลย
ห้าหกเจ็ดชื่อจันอะใช่ชื่อจันอะ
ความเต้นค่ะพี่คือคือมัน จำไม่ได้อะ <laughs> มันยังไม่เข้าเส้นเลยถ้าเต้นอะคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากค่ะ
หนาวขาแล้วอะ
เนอะเขียวข้างผิดเทฟันคุด ตอนนี้หนูกำลังอยู่ในช่วงที่มีไหมผ่าฟันคุดอยู่ในปากค่ะ จริงๆวันนี้หนูจะต้องไปตัดไหม แต่หนูมาทำภารกิจก็เลย ไปแล้วค่ะ
ถ้าเป็นฮุกแรกมันก็จะเปลี่ยน สลับกันนั่งก็สลับกันนั่งไหม
แบ่งยอนอีโยลา
ติดเข็มกัดไปเลยไหม
อีโมยอนลา
ไอโมยองลา
ส่วนที่ไม่ต้องใช้ auto-tune
เห็นเก้าอี้นี่ไหมคะ ยอกีมูจอนานี่กิมอริยา
여기 붙어라 모두 모여라
ว้าว้าว้า
Game of Thrones ต่างหากค่ะ
โตนเหรอ โทรนโทรนตามหลักแล้วเราไม่ควรออกเสียงเป็นต่อเต่านะคะเพราะมันคือทอทง
นั่งชิดไปทางซ้ายของตัวเองเดี๋ยว
ต้นอะไรตัวเล็ก
ไม่เข้าเท่าไหร่
ลองลองนั่งก่อนค่ะ ฉันเห็นแล้ว
เด็กๆตั้งท่าให้ดูหน่อยจ้าตั้งท่าให้ดูหน่อย ตั้งท่าตั้งขาให้ดูหน่อยดู พับเอาขาขึ้นมาบนขาข้างใน create ให้หน่อย ขอโทษ
ยืดเลย
เอาบล็อกไหมเอาบล็อกไปยืนไหม โอเคงั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิ่งหนึ่งรูปเด็กๆมา act หน่อย
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายเลยนะคะ Action
Lip sync นะจ๊ะร้องปากชัดๆ ขยับตัวได้ ขยับตัวได้ อย่านิ่งเกิน
ทำเป็นเล่นหิมะได้นะคะ เล่นกับ
สวยอะไรขนาดนั้นน่ะ
จับผ้า
กระเทยเล่นผ้าได้จ้า
อย่าอนุญาต
อย่าอนุญาตมันชอบ
คนที่หนึ่งลุก ค้างไว้นะคะค้างไว้นะคะ
เดิน
คนที่สองลุก
เดินดีๆลูก
สวย
ออกไปเลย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 คนสุดท้ายลุกค่ะมาเลย
ฉันคือผู้ที่เหลือรอดคนสุดท้าย The Survivor หนูจะอยู่ที่นั่นตลอดไป
นิ้วเป็นไรงงมาก
ไม่ให้มัน feel หนาวไง คือมันหนาวขนาดเนี้ยเราก็ต้องนั่งกอดหนาวเพราะว่านั่งนานมากก็เลยหนาวหนาวหน่อย
แล้วเชื่อไหมว่าพี่ยืนหนาวอยู่ พี่ทำท่าเดียวกัน
จริงเหรอ ขนลุกไปหมดแล้วดู
นี่ขนขึ้นตุ่มไก่ละ
ตอนนี้เรามาถ่ายกันที่ขั้วโลกนะคะ เพราะว่าเราอยากได้ความสมจริง
ใช่
หรือว่าเป็นฤดูหนาวในญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ ด้วยความที่เพลงนี้เราเอ่อยูกิโอนนะนะคะมาเป็นโยไคในประจำซิงเกิลนี้ เราก็เลยมาถ่ายทำที่ญี่ปุ่นค่ะ เพื่อความสมจริง
เมื่อกี้บอกขั้วโลก
หนูมีภารกิจพิเศษค่ะทุกคน ในการเอาไมโครพลาสติกยัดใส่รองเท้าคนอื่น
และนี่คือผู้รับ
ใช่
ยังมีอยู่เลยโฟมอะ
ใครทำอ่ะ เจินโถน่าสงสารจังเลยน้อง น้องน้องรัก
ไม่หิมะค่ะ เนี่ยหิมะจับตัวกันเป็นก้อนเลยค่ะพี่ เนี่ยเป็นก้อนอย่างนี้น่ารักนะคะ อาจจะกินได้ ทำดีๆทำดีๆ今日はニューシングル Yami Yami の新しいシングル猫 M V M V シューティングしてます。今寒いな。寒いมากๆนะ
คือถ้าจิ๋วกุมมือเนี่ยคือแบบ
ญาติผู้ใหญ่อะทำทำใจแล้วตอนนี้
พี่เจนรักหนูใช่ไหมล่ะ
พี่ยังไม่ตาย
ไม่ว่าพรุ่งนี้เป็นเช่นไรฉันนั้นไม่สนแม้เรื่องใดขอแค่ตอนนี้มีเธออยู่กับฉันข้างกัน คิดแล้วยังรู้สึกดี เป็นเหมือนฝันวันที่ผ่านกันมาที่เรายิ้มและเศร้าใจ สิ่งเหล่านี้เหมือนเขียนเรื่องแต่งออกมา
คือพี่กวางอ่ะแบบทุกอย่างดู contrast กันเพราะว่าผมสีเข้มใช่ไหมแล้วชุดสีขาวโบสีดำทุกอย่างก็คือดู contrast ส่วนหนูอ่ะหัวเหลือง
ต้องเต้นใช่ไหมคะ
ซ้อมได้อยากทำอะไร
หนาวมากทุกคนแบบดูตอนนี้หนังไก่ขึ้นอีกแล้ว ไหนเห็น หนังไก่เราไม่เหมือนกัน เนี่ยเนี่ยมันหนาวมากมันขึ้นเป็นตุ่มๆอย่างนี้เลย แล้วนี่เป็นคนขี้หนาวมากอ่ะ สตูเหมือนอยู่ขั้วโลกแบบว่าเราเป็นนางสาวหิมงหิมะเนาะเราก็แบบอยู่เทือกเขาหิมาลัย
เริ่มกันเลยนะคะ เราเริ่มกันดีกว่า
บอกเล่าสิคะ
ทำอะไรทำ ทำอะไรทำใจตามไปตามใจที่เราอยากทำแต่เมื่อกี้ก็ทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน อย่าใจอยากอาจจะอยากทำแต่ว่าอาจจะทำออกมาไม่ตรงตามใจ
แจนก็เลยจะต้องเป็น
แต่ว่าใจก็คงอาจจะสับสน เหมือนความรู้สึกของเราความรู้สึกในใจมันก็คงสับสนมันแบบ
แต่ถ้ายกขาขึ้นจะเริ่มเหมือนจะเรียนแล้ว
ความรู้สึกมันเป็นเรื่องที่
คอลูกคอ
เขาเรียกอะไรซับซ้อนอ่ะบางทีเราถ่ายทอดออกมาได้ไม่หมด
เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายกันเลยนะคะ
แต่ถ้าถ่ายท้องอ่ะถ้าถ่ายท้องก็จะโอเค
ต่อไปเป็นแจนนะคะ โอเคครับค่ะ
พาลูก
โอ้โห เออสวย เออ ใช่หรอ สวยสวยสวย
ลงเลยค่ะ อันเนี้ยใช้อันนี้แหละ
เอลี่นี่อยู่ข้างนอกเอลี่หลับอยู่
โอ๊ย
เอลี่เผลอแล้วเจอกันหรือเปล่า
เห็นไหม กล้าม
โอ้โหนี่นี่ว่างี้ใช่ปะ
แขนสั่น
ชื่อว่าเอลี่น่าจะกล้ามใหญ่สุด
จริงปะเนี่ย ไม่พี่โนใช้ชาติฐานไป
แม้รูปภาพที่สร้างขึ้นมาจะไม่มีฉันอยู่ในนั้นความทรงจำที่มีด้วยกันของฉันและเธอคงมีรอยเท้าที่เดินกันมาในทุกเส้นทางแม้หิมะกลบลอยมันไปทันทีแต่ยังมีทางเดินที่ก้าวกันมา ไม่ว่าพรุ่งนี้เป็นเช่นไรฉันนั้นไม่สนแม้เรื่องใดขอแค่ตอนนี้มีเธออยู่กับฉัน ข้างกัน ขอมีเพียงเธอแค่เป็นเธอแม้เสี้ยวนาทีเหมือนแสงที่ส่องให้คนคนนี้
And action.
เป็นเช่นไรฉันนั้นไม่สนแม้เรื่องใดขอแค่ตอนนี้มี
ลืมตางงเงียด้วยโอ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ย มองเพื่อนซ้ายขวาหน่อย ลุกค่ะ แล้วก็ยืนเหลือที่หันไปทางที่เราบอกเลยที่เราเคยบล็อกกันโอเค
ตัวนี้ขยิงไว้มันเนียนอยู่
คัดค่ะโอเค
ยืนขึ้นมาแล้วก็
โอเคค่ะ
เกลียด อยู่ๆก็ไม่เป็นเลยรองเท้าอ่ะจะเป็นจระเข้
แต่ว่าไม่ต้องเปิดขึ้นขาเหมือนเดิม
ไม่น่าเห็นเนาะ
ที่ทอฝันรัดไว้ตรงไอ้ ได้ไหมตอนนี้คิดว่าได้อยู่ไหม
And action โอเคงงเงียงงเงียไปก่อนนะคะ งงเงียนะ โอเค ลุกยืนลุกขึ้นยืนเลย สงสัยก่อนนะอย่าเพิ่งหันมาทางแสงนะ อย่าเพิ่งหันไปหาแสงนะ คิว มองแสง โอเค เดี๋ยวพอ action ปุ๊บนะคะทุกคนหันไปทางนู้นนะคะ action ปึ้งเออแล้วพอวิให้คิวทุกคนค่อยหันหน้ามาทางแสงแล้วอีกคิวหนึ่งแล้วทุกคนค่อยเดินนะคะ มองไปทางอื่นก่อนนะคะเดี๋ยวรอให้คิวนะ and action คิวมองกล้อง อีกทีหนึ่งนะคะอีกทีหนึ่งหันหันกลับไป สามสองหนึ่งคิว โอเค ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคน
รวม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 ไหม
ก็พี่พี่ๆคะพวกเรา Yami Yami ขอบคุณนะคะ
มีข้างบนด้วย